สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศหน้างานทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะคะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดงานแต่รถแมคโคร รถดำจอด เหลือเจ้ายอดอัศวินคันเดียว นอกนั้นกลับบ้านหมดนะคะ เบิ่งทางติล่ะ แล่นบ่ได้ เละตุ้มเป๊ะ ก็เลยจอด รถดำจอดทำงานแบ็คโฮ บรรยากาศหน้างานก็นี่เลยจ้า ทอยดินพี่น้อง ทอยดินขึ้นฝั่ง นี่หน้างานล่าสุดของเรา ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย ทำงานไม่ได้ อันนั้นผู้ใดนะ โอ้ ตีเหล็กตัวนั้น เห็นบ่พี่น้อง เสื้อลายๆ นั่งอยู่นั่น ไปนั่งเฝ้าเขา ซันนี่สามคัน พี่โม่หนึ่งคัน ค่ายฟ้าบันดาลก่อสร้างทั้งหมดนะคะ ฝั่งนู้นก็ทอยดิน ฝั่งนี้เหมือนเหงา สงสัยเหงาแฮงพี่น้อง ตีเหล็กบ่ได้จับรถไถโดนแล้ว บ่มีเวียกเฮ็ด เฮ็ดทางละบาดนี้ ฝนตกแท้เบิด เอาเฮ็ดไป สงสัยมันเหงาอีหลีล่ะ แผนกแม่บ้านก็เตรียมดังไฟถ่าแล้ว เฮ้ย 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 <laughs> ทิดลมนะ ได้เวลาเลิกงานแล้ว ย่างนำก้นต่อยๆ คือเป็ดน้อยนี่ล่ะพี่น้อง ส่วนรถไถก็นี่เลยจ้า เฮ็ดทางสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ทำการแสดงโดยตี๋เล็กสายมัน ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้ว เริ่มเดินตามตูดกันมาแล้ว เดินก่อนเพื่อนก็คือผู้อาวุโสสุดในทีม ป๋าเจาะ ตามด้วยพี่โม่ พลขับก็จะเป็นเสี่ยทัศน์ หลังจากพี่โม่ก็จะเป็นครูไอซ์ หลังจากครูไอซ์ก็จะเป็นหนุ่มกัมพูชา โอ้ ไม่ใช่ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว เลิกงานยามเย็น ครูไอซ์กับเขมรกัมพูชามาฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้เป็นเสี่ยทัศน์กับป๋าเจาะ มาคนละฝั่ง ตามตูดกันมาแล้ว ตั๋วเขามา <laughs> มาถืกทางบ่น้อ ได้เวลาเลิกงานแล้ว โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้พามาดูบรรยากาศทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ